สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้แผนกปลานะคะ ปลาลัก ถูกมากเลยค่ะ แต่ข้อยเป็นหยังคือบ่ชอบกินปลาลักพี่น้อง บ่ชอบกินปลาลัก อืม มีไก่ ไก่ป๊อบไก่หยังก็มี ไก่ อันนี้ ไก่เป็นขา อันนี้แผนก แผนกไก่นะคะ แผนกไก่ อันนี้ก็เป็นหมู หมูนี่ก็ไปย่างก็อร่อย อืม อืม อันนั้นก็จะเป็นแผนกไก่ หมูแบบนี้ มันมันเยอะหน่อยค่ะ มันก็เป็นแผนกไวน์ มีทุกอย่างไวน์ ไวน์หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ เลมาซูเชน ได้ เห็น อันนี้ไก่ เอาพี่นี่ไปย่างเลยค่ะ แปดสิบห้าโคน แล้วก็ใส่ เอาไว้ย่างกิน อันนี้แผนกไวน์ค่ะ ไวน์ เอาปีกไก่ไปเดดเลย ปีลิงปีก ปีกไก่ไปตุ๋นเลยค่ะ ปีกไก่ เอาปีกไปปิ้ง อันนี้มันใหญ่ไป ใหญ่ ใหญ่กินบ่เบิดค่ะ เพราะว่า ใหญ่ก็บ่กินนำ เอาอันน้อยๆ กินเป็นคนเบื่อกับข้าวเร็วค่ะ นี่ไก่ปงไก่ป๊อกเขาก็ทำไว้ทอดอย่างดีค่ะ อันนี้เอาปีกไก่ไปทอดกินกับส้มตำ แล้วก็จะมีปลาอันนี้ด้วย นี่ก็เอาปลาลักไปกินด้วยกัน ปลาลักเนี่ย ปลาลักห้าสิบเก้า เอาล็อกไว้เพราะว่ามีคนมาลักของเราบ่นี่ นี่ แล้วก็มีปลาอันนี้ด้วยค่ะ อะไรเนี่ย อันนี้ยังมีปลาที่มันทอดแล้ว อันนี้ก็ปิดไว้